ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ จะพาเพื่อนๆนะมาทำอ่า ทำข้าวยำนะคะหรือว่ายำแหนมกันนั่นเองจ้ะทุกคนนะคะ ตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ มาทำข้าวยำหรือว่ายำแหนมพร้อมกันเลยจ้ะนะคะ เชิญค่ะ ค่ะนะคะก่อนอื่นเหินฟ้าอินดี้ก็ได้ยำไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะข้าวยำจ้ะทุกคนหรือว่ายำแหนมนั่นเองนะจ๊ะข้าวยำก็คือเอ่อเอาข้าวเป็นก้อนๆนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็ไปปั้นปั้นปั้นขยำขยำรวมกับพริกแกงค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ไปทอดนะคะ ไปทอดมันก็จะเป็นปั้นปั้นปั้นใช่ไหมจ๊ะ ค่ะนะคะนี่แหละจ้ะทุกคนนะคะอ่าก็มายำนะคะ ใส่หอมใหญ่ใส่หนังหมูอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ นี่เลยจ้ะนะจ๊ะ นะคะ แล้วก็ใส่ พริกป่นนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่ถั่วลิสง แล้วก็ใส่หอมแดงอย่างนี้ค่ะ หนังหมูแล้วก็อ่า ขิงขิงซอยจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ก็เหินฟ้าดีก็ได้ยำไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ข้าวยำนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเทพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะทุกคนนะคะข้าวยำอร่อยอร่อยสูตรนี้จ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ มีถั่วลิสงด้วยจ้ะนะคะ แล้วก็มีหนังหมูนะคะ ใส่หนังหมูจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะนะคะ ข้าวยำนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะแซ่บๆอร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ มาทานกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆเนี่ยจ้ะนะคะ ข้าวยำจ้ะทุกคน นะคะ นะคะใส่หนังหมูนะคะ ข้าวยำนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มีใบชะพูจ้ะเพื่อนๆนะคะ ค่ะนะคะ มีใบชะพูแกล้มนะคะ ยำข้าวยำนะคะ หรือว่ายำแหนมนะคะ ใส่แหนมด้วยนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ ก็ต้องกินกับใบชะพูอย่างนี้ค่ะ ทุกคนถึงจะเข้ากันนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็มีพริกลูกโดดแดงๆตัวเนี่ยค่ะพริกชี้ฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะไม่เผ็ดแล้วก็กินใส่ลูกโดดได้ด้วยนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะแซ่บๆนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ทุกท่านนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาทำข้าวยำนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะเนี่ยค่ะนะคะข้าวยำอร่อยอร่อยแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะแต่ก่อนจะจากกันนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจค่ะนะคะ ที่ มีให้เหินฟ้าอินดี้นะคะ ที่เข้ามารับชมเหินฟ้าอินดี้ค่ะนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ See you again my friend. Thank you very much so much.